ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บสล็อตเว็บตรงที่แตกดีที่สุดนะเพื่อนๆนะ แตกโคตรดีนะเพื่อนๆนะเว็บนี้เลยนะ G2GEASY นะเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าเว็บเนี่ยเป็นเว็บตรงนะเพื่อนๆนะเป็นแบบสล็อตเว็บตรงนั่นเองนะ ไม่มีการแบบ บล็อกยูทไม่มีนะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าฝาก1บาทก็ฝากได้ฝากถอนอัตโนมัติออโต้ทุกอย่างครบเลยนะเพื่อนๆนะครบจบในเว็บเดียวนะเพื่อนๆนะสุดยอดไหมล่ะ สุดยอดเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยววันนี้นะเพื่อนๆนะผมจะมาสมัครให้ดูนะเพื่อนๆนะ ไป มาดูกันเลยนะก่อนอื่นแล้วกดสมัครสมาชิกก่อนเลยนะเข้าหน้าเว็บมานี่นะเพื่อนๆกดสมัครสมาชิกนะมันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะเพื่อนๆนะ ส่วนใครที่อยากสมัครนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป description นะเว็บได้เลยนะเพื่อนๆนะ ไปตามกันนะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงนะ เฮ้ยออกมาหน้านี้ใช่ไหมเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเพื่อนๆนะ ใส่เลขเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะอันนี้ผมใส่มั่วๆนะเพื่อนๆนะ ใส่เป็นอะไรมั่วๆจัดไปจัดไปกระเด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 เด จัดไปนะเพื่อนๆนะ เลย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  นี่ หลังจากใส่เสร็จใช่ไหมเพื่อนๆเรากดถัดไปเลย แล้วนี่เลยเราก็ต่อเลยนะเพื่อนๆนะเลือกธนาคารนะมีเกือบทุกธนาคารเลยนะเพื่อนๆนะ มีโคตรเยอะนะเพื่อนๆโอ้โห ธนาคารนั้นธนาคารนี้ธนาคารนู้นนะโอ้โหอย่างเยอะ ไปใส่ไปเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบอร์นิดนึงนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาเล่นให้ดูด้วยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อก่อนนะรวยรวยรวย <laughs> ไงชื่อโคตรเท่เฮงเฮงเฮงนะเพื่อนๆนะ รวยรวยรวยเฮงเฮง แล้วก็ตั้งรหัสพิน4ตัวนะเพื่อนๆนะก็คือรหัสของเราเองนะเพื่อนๆนะ ว่าใครจะตั้งอะไรก็ได้นะผมอยากจะตั้งแบบนี้นะแต่ผมขอเบอร์ไว้นะแล้วก็นี่รู้จักเราในช่องทางไหน YouTube นี่เราก็เลือก YouTube ไปนะ ส่วน รายนะเขาไม่บังคับใส่นะไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพื่อนๆนะแล้วนี่มาไปใส่ กรอกเลขอันนี้นะเพื่อนนะว่าเราไม่ใช่บอทให้ถูกต้องนะเพื่อนนะ แล้วนี่นะพอสมัครเสร็จเราจะได้ยูแล้วเราจะเข้ามาในหน้านี้นะเพื่อนๆนะเป็นไง
สุดปังเลยนะเพื่อนๆนะ มาเดี๋ยวเรามาดูหน้าฝากกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆหน้านี้หน้าฝากก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเบอร์นะครับ มาต่อไปเรามาดูหน้าถอนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะมีการถอนให้ดูด้วยนะครับผม
อันนี้ลิงก์แนะนำ 1% นั่นเองนะเพื่อนนะเอาลิงก์นี้ไปให้เพื่อนได้นะเพื่อนๆนะ เราจะได้ 1% จากเพื่อนนะจากยอดฝากของเพื่อนนะเพื่อนๆนะแล้วนี่วงล้อนะเพื่อนๆนะเป็นไง โอ้ยวงล้อเสี่ยงโชคนะฝาก500ก็ได้นะเพื่อนๆนะไม่จำกัดสิทธิ์นั่นเองนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูด้วยนะเดี๋ยวผมขอฝากก่อนนะเพื่อนๆนะ แต่ผมไม่ได้เล่นยูทนี้นะเพื่อนนะบอกไว้ก่อนนะผมมียูทของผมอยู่แล้วนะครับผม ก็ยูทสมัครครั้งที่แล้วไงใครที่ยังไม่เคยดูไปดูได้นะเพื่อนๆนะยูทสมัครครั้งที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเติมสักครู่นะครับ แล้วนี่มาแล้วนะเพื่อนๆนะ รอบนี้ผมฝาก 3,000 บาทเลยนะเพื่อนนะ เล่นกันให้จุกๆปังๆไปเลยนะปังปุริเย่นะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงสุดจัดสุดจริง ปัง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 จัดไปนะเพื่อนๆนะ แล้วนี่นะมาหน้าเหมือนหน้าเดิมๆเลยนะเพื่อนๆนะฝากถอนประวัติแนะนำจดหมายแล้วก็วงล้อนั่นเองนะเดี๋ยวผมกดวงล้อให้ดูนะเพื่อนๆนะ นี่มา รายละเอียดอะไรนะเราดูกันไปหมดแล้วนะเพื่อนนะแล้วนี่ผมเคยได้แล้วด้วยนะ50 บาทนะเพื่อนนะไป หมุนไปหมุนหมุนหมุน ยังไงยังไงยังไงโอ้โหชัดเจนนะเพื่อนนะเกลืออีกแล้วนะเพื่อนนะโอ้ยอัดทีไรเกลือตลอดอ่ะเธอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเพื่อนนะไปไปไป เดี๋ยววันนี้ไปเล่นสล็อตโชว์นะเพื่อนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นสล็อตโชว์นะเพื่อนๆนะ แนะนำเป็นค่าย PG เลยนะเพื่อนๆนะวันนี้นะ บอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงนะเพื่อนๆบอกเลยว่าผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าเว็บตรงกับเว็บผ่านแบบมีเอเย่นมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะผ่านเอเย่นอ่ะผมจะเล่น Lucky Neko นะวันนี้นะ มา วันนี้เล่น Lucky Neko ดีกว่านะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าสุดจัดสุดจริง เริ่มต้นที่1 บาท1 บาทก็ฝากได้นะเพื่อนๆนะ โอ้เริ่มต้นที่1 บาทนะเพื่อนๆนะนี่เดี๋ยวดู มียอดแบบเล่นสูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวผมเลื่อนดูแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ สูงสุด400 บาทนั่นเองนะเพื่อนนะใครจะเล่นสูงสุดก็ได้นะแต่ผมไม่เอานะเพื่อนๆนะ แต่วันนี้นะผมจะกด100 บาทโชว์เพื่อนๆไปเลยนะเพื่อนๆนะไป ไป มาดูกันนะว่าเว็บตรงมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะว่ามันแตกดีขนาดไหนแล้วนี่มาโอ้โหกดมาก็แตกแล้วนะเพื่อนๆนะ20 บาทไปก่อนนะจัดไปโอ้โหแล้ว10มาเต็มแผงเต็มรำนะเพื่อนๆเฮ้ยแล้วด้านบนมา125 บาทไปโอ้โหไปเรื่อยๆไป ก็เว็บตรงมันเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะมันแตกโคตรง่ายเลยนะเพื่อนๆนะเห็นไหมเห็นไหมโอ้แตกแล้วแตกอีกนะเพื่อนๆนะโอ้โหถ้าผ่านเอเย่นนะโอ้โหรับรอง โดนแดกชัวร์นะเพื่อนๆนะ ไม่ดีจริงผมไม่มาแนะนำนะเพื่อนๆนะบอกเลยนะบอกไว้ก่อนนะไม่ดีจริงผมไม่แนะนำนะ ไม่ได้รับรีวิวไม่ได้รับอะไรนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผมอยากรีวิวเองเลยนะเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงแล้วนี่มา200 บาทไปโอ้โหแล้วนี่มา ขาดคิวแถวโอ้ยแล้วได้คิวด้วยนะเพื่อนๆนะเป็นไงมันแตกดีแบบนี้นี่เองนะเพื่อนนะโอ้โหได้ scatter อีกนะรวย โบ๊ะมาแล้วมีวายด้วยนะเพื่อนๆนะโอ้ยแตกโคตรดีเลยนะเพื่อนนะสุดจัดแล้วได้ scatter โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะเพื่อนๆ โอ้โห เว็บตรงมันแจกดีแบบนี้นี่เองนะเพื่อนนะ แจกโคตรดีนะเพื่อนนะโอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละ ไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะเพื่อนนะ รับรองแตกดีแจกหนักด้วยนะเพื่อนนะผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะเพื่อนนะแล้วได้ทุกรอบเลยนะ เดี๋ยวหาว่าผมโกหกนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวดูก่อนเล่นได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมถอนให้หมดเลยนะเพื่อนๆนะ รอบที่แล้วผมก็ถอนหมดตัวแล้วนะเพื่อนนะแล้วนี่ big win มาโอ้โหแตกโคตรง่ายแตกโคตรดีแตกโคตรเร็วนะเพื่อนๆนะ มีค่า win มา 4,140 บาทโอ้โหนี่กำไรเหลือๆนะเพื่อนนะโอ้โห กำไรแล้วนะเพื่อนๆนะเอ้ย โบ๊ะมานะเพื่อนนะโอ้โหโคตรกำไรเลยนะเพื่อนแล้วนี่คูณ14มาแล้วนะเฮ้ยอะไรเป็นขนาดนั้นวะ โอ้โหนี่มา 2,100 อีกโอ้โหแล้วนี่มาอีกโอ้560 บาท เฮ้ย ผมว่ามันเกินจริงแล้วอ่ะแต่มันแตกของจริงอันนี้คือของจริงนะเพื่อนนะ big win ไปนะเพื่อนโอ้โห 8,330 บาทแล้วนะเพื่อนนะ เฮ้ยมันจะถึงหมื่นหรือเปล่าเนี่ย โบ๊ะมาเอ้ย560 บาทมีโอกาสถึงหมื่นแล้วเพื่อนนะเอ้ย โอ้โห เพียงในเวลาอันสั้นนะเพื่อนนะไม่กี่นาทีนะเพื่อนโอ้โหโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะมาโบ๊ะมา100 บาทแล้วนะเพื่อนๆนะ เฮ้ยมันของจริงว่ะเพื่อนๆว่ะเพื่อนๆว่าไงของจริงไหมผมว่าของจริงนะเพื่อนๆนะ total win มาเพื่อนๆนะเอ้ย 8,650 บาทไปนะเพื่อนนะโอ้โห 11,345 บาทนั่นเองนะเพื่อนนะโอ้โห เราได้ไป 8,990 นะเพื่อนนะโคตรสุดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะเพื่อนนะว่าการถอนนะมันเร็วรวดเร็วแค่ไหนนะเพื่อนนะผมบอกเลยว่าโคตรรวดเร็วรวดเร็วทันใจนะเพื่อนนะ ไฉไรไฉไลเลยบอกเลยว่ารวดเร็วทันใจ ไป มาผมกดถอนแล้วนะเพื่อนนะ ไป let's go ดูกดไปนะเพื่อนนะแล้วรอสักครู่นะมันสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว รอสักครู่หนึ่งนะครับแต่บอกเลยว่าถอนเร็วโคตรๆเลยนะเพื่อนๆนะผมไม่เคยเจอ เว็บไหนถอนเร็วเท่าเว็บนี้ฝากก็เร็วถอนก็เร็วฝากเป็นออโต้นะเพื่อนๆนะ ผมลืมบอกนะเพื่อนๆนะตอนสมัครอ่ะให้เพื่อนๆใส่ชื่อกับเลขบัญชีอ่ะต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับผมไม่งั้นเขาไม่ถอนให้นะเพื่อนๆนะ เขาหาว่าเราขี้โกงนะเพื่อนๆนะไปขโมยยศเข้ามาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะต้องใส่ให้ตรงนะเพื่อนๆนะ มายังมายังเอ้านี่มาแล้วนะเพื่อนๆนะเรียบร้อยไปนะถอนสำเร็จนะเพื่อนๆเรียบร้อยไปดี เป็นไงเป็นไงเรียบร้อยนะครับใครที่อยากเล่นนะเพื่อนๆนะลิงก์ใต้คลิปดิฉันได้เลยนะครับผม บอกเลยว่าปังปุริเย่มากๆนะเพื่อนๆนะโคตรจึงนะเพื่อนๆนะแล้วเจอกัน EP หน้านะเพื่อนๆนะบ๊ายบาย